มาดูกันต่อนะคะกับคู่จิ้นที่ฮอตมากจริงๆนะคะมาร์คภาคินแล้วก็โอมฐิภากรค่ะเขามีซีรีส์ที่เล่นด้วยกันนะคะชื่อเรื่องว่าแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำแน่เห็นบอกว่าตอนนี้นะคะบทเขียนบทเขียนใกล้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เลยเริ่มถ่ายทำในช่วงกลางเดือนตุลาคมนี้ตอนนี้กำลังเวิร์กช็อปอยู่นะคะเอาเป็นว่าใครที่คิดถึงคู่จิ้นคู่นี้นะคะแล้วก็รอคอยผลงานอยู่ไปฟังข่าวนี้รับรองว่าใจฟูแน่นอน
อ๋อซีรีส์ตอนนี้อยู่ใน process เอ่อบท การเขียนบทที่ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็คิดว่าบทเสร็จน่าจะปลายเดือนนี้แล้วเริ่มถ่ายทำในประมาณกลางเดือนเนาะกลางเดือนหน้าครับ
ใช่ใช่ใช่ จริงๆช่วงต้นๆก็น่าจะเริ่มแล้วแหละผมว่าดูตารางมา
ใช่ใช่ work workshop น่าจะเดือนนี้แหละเดือนนี้คิดว่าเวิร์กช็อปแล้วครับซีรีส์ตอนนี้ผมอย่างที่บอกแหละก็รอเวิร์กช็อปครับแล้วก็คิดว่าคุยกันว่าแบบว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพวกเราทั้งคู่อะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วมันเป็นเรื่องแรกที่แบบ ผมรู้สึกว่าการมีคู่ของผมจริงๆอ่ะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าพูดถึงคู่จริงๆผมแบบ success คู่ยังไม่มีนะครับที่แบบที่แบบเล่นแบบว่าชายชายด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าอยากทำมันให้ดีมากๆแล้วก็เอ่อตอน on air เราคุยว่ามัน on air ช่วงปีใหม่ประมาณแบบปีใหม่ไม่ต้นปีก็ปลายปีไอ้ปลายปลายปีนี้ไม่ก็ต้นปีหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
อยากให้แบบเป็นของขวัญของทุกคนเพราะเรื่องเราเป็นแนวอะไรครับ
Romantic Therapy ครับ
นี่ไงเราจะแบบคอยช่วยทุกคน
อ่า ก็เขาเลือกฉัน
เขาเขาเลือกฉัน
อืมตอบสั้นๆง่ายๆอะไรนะ
เออทำไมเธอดูขิงล่ะ มันดูขิงนะ
ใช่ไหมผมใช้เวลาเป็นปีนะเลือกอะเรื่องเนี้ย cast เป็นปีนะสามรอบป่ะที่เรา cast กันอะสองสองเอ๊ะรอบนั้นรอบหนึ่งแล้วก็สองรอบ
จำจำไม่ได้อ่ะเออ
เนี่ยไม่จำละสองรอบ
เออสองรอบ
สองรอบ มันมีรอบที่
ก็ได้
cast พร้อมพี่จอร์ดครั้งหนึ่งไงที่มีพี่จอร์ด cast เรื่องของพี่จอร์ดตอนนู้นอะ
อ๋อ
แล้วก็มา cast ตอนที่มีคนอื่นอีกสามรอบ
เออเออใช่ใช่ใช่
ก็ผมรู้สึกว่าผมผมเป็นคน เดินนำเดินชีวิตด้วย sense ใช่ไหมผมคิดว่า sense คนนี้มันแบบมันรู้สึกอะมันทำให้เรารู้สึกกับ กับตัวละครได้ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย
เป็นมาร์กอะถ้าทุกคนจำได้เหมือนถ้าทุกคนเคยรู้ว่าที่พี่เอาเคยโพสต์ status ในใน X อะว่าแบบ เขาถามว่าแบบคนตอนนั้นพี่เอาก็ถามว่ารู้สึกว่าใครมีเสน่ห์สุดในใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี ผมก็ตอบว่าเขาเนี่ยแหละผมชอบของแปลกผมชอบของ exotic อยู่แล้ว
อ่าไม่น่าล่ะ
อันนี้คนดีใจปะวะ
เออ
ขอคิดกัน
<laughs>
ก็ฝากซีรีส์เรื่องเอ่อ Sweet Tooth Good Dentist ด้วยนะครับแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำนะครับเป็นโรแมนติก
Therapy ครับ
ครับผมเรื่องนี้จะคอยแบบว่าเยียวยาความทุกข์ของแต่ละวันของทุกคนเองนะครับผมแล้วก็จะมอบแต่ความสุขให้ทุกคนครับอยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับผมทำเต็มที่แน่นอน
แน่นะคะก็ต้องติดตามค่ะเรื่องนี้นะคะพี่ออฟซึ่งเป็นแบบว่าผู้กำกับแนวเนี้ยเขาถนัดอยู่แล้วรับรองปั้นออกมาทำให้ละครชื่อเรื่องเก๋ๆนะคะแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงก็รับรองสนุกแน่นอนนะคะแฟนๆติดตามได้เลยค่ะ